ยินดีต้อนรับนี่คือรายการ ChickenGamie ช่องอินดี้เกมและสาระเกม ข่าว Roblox ที่น่าสนใจวันนี้ก็คืองานนวัตกรรมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ทุกๆปี Roblox จะทำการเปิดโหวตสำหรับการแข่งขันที่จะถึง ก็คือวันที่ สิบ กันยายนนี้เอง งานนี้จัดโดยมีชื่อว่า Bloxies รางวัลจะเกี่ยวข้องกับงานแสดงโชว์ที่ Roblox Developer Conference งานนี้มี Developer ได้รับเชิญมากมายครับ โดยไอเดียของงานนี้ก็เพื่อให้เกียรติแก่ Creator ที่มีความสามารถนั่นเอง ถ้าเราเป็น Creator แล้วมีจดหมายมาถึงเราเราจะไปไหม แต่สิ่งที่ Developer จะได้รับเมื่อไปร่วมงานก็คือจะได้รับรู้ว่า Community Roblox นั้นเข้มแข็งขนาดไหน แต่ละคนต่าง Pushing แพลตฟอร์มเกมของตนให้มีผู้เข้าใช้เป็นจำนวนมาก และผลตอบแทนที่จะได้รับก็จะได้แสดงให้เราทราบณเวลานั้นด้วยครับ ทีนี้งานที่จัดขึ้นเพื่อ Developer สาย Creative แบบนี้การที่จะให้ผู้เล่นได้โหวตจึงเป็นไปในรูปแบบของเกม Roblox ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะ งานนี้ Player ทุกคนจะเข้าไปในเกมเพื่อเล่นมินิเกมและเข้าไปโหวตให้แก่ Creator ด้วยการเข้าไปคลิกนะครับ ผู้ชนะรางวัลในด้านนั้นๆ จะได้รับการประกาศในวันที่ เก้า และ สิบ เดือนกันยายนนี้เอง ใครเคยเล่นเกมพวกนี้แล้วชอบก็เข้าไปโหวตกันได้เลย สถานที่มีคนเข้าไปวิ่งเล่นพอสมควรครับ เป็น obby เกมที่มีสีสันจี๊ดจ๊าด เหลืองสว่างทั้งฉากเลยฮะ สาย obby แข่งกันโดดใจดูสิครับ ใครจะขึ้นไปเอาของที่ซ่อนไว้บนจุดที่สูงที่สุดของ map ได้กัน ต้องพยายามน่าดู ใครยังไม่ได้โหวตแล้วอยากให้คะแนนเกมที่ชอบก็รีบหน่อยนะ เขาจะปิดโหวตในเดือนกรกฎาคมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เอง ทีนี้เราอยากจะรู้ว่ามีกี่ category หรือด้านใดบ้างที่เขาให้รางวัลกันนะครับ ก็มีรางวัลที่ หนึ่ง Best Game Experience สอง Developer Studio of the Year สาม Best Use of Tech สี่ Video Star of the Year ห้า Video Star Video of the Year หก Best Creative Direction เจ็ด Best International Hit แปด Most Immersive Environment เก้า People Choice สิบ Best Use of Avatar Fashion สิบเอ็ด Most Concurrent User สิบสอง Best Content Update สิบสาม Most Popular User Create Item สิบสี่ Best Audio Design สิบห้า Builderman Award of Excellence แต่ละรางวัลเป็นยังไงบ้างครับ ใครชอบเกมไหนก็เชิญเข้าไปโหวตในเกมกันได้เลยครับ